สำหรับเดอะกันเนอร์แม้จะเจ็บปวดแต่นี่คือความจริงครับทีมอย่าง Arsenal ไม่ชนะใครมา 7 นัดติดพวกเขาเก็บได้เพียง 14 คะแนนรั้งอันดับ 15 บนตารางและห่างโซนตกชั้นแค่ 4 แต้ม นี่คือการออกสตาร์ทย่ำแย่ที่สุดนับตั้งแต่ปี 1974 แถมสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นและเป็นไประหว่างที่พรีเมียร์ลีกแข่งกันมา 1 ใน 3 ของโปรแกรมทั้งหมดแล้ว แน่นอนไม่มีใครคาดคิดว่า Arsenal จะมาถึงจุดนี้ครับจากทีมไร้พ่ายเพียงหนึ่งเดียวแห่งวงการลูกหนังอังกฤษกลับกลายเป็นว่ากว่าจะชนะให้ได้สักแมตช์นี้เหนื่อยแทบขาดใจ จากเรื่องชื่อลือนามเรื่องการต่อบอลและเน้นเข้าทำสุดเนียนตา ปัจจุบันพวกเขาแทบไม่หลงเหลืออัตลักษณ์เดิมๆให้เห็นอีกแล้ว หรืออย่างน้อยจากทีมที่ดูมีอนาคตเริ่มมีความหวังและเก็บโทรฟี่ติดมือได้บ้างเมื่อ 4-5 เดือนก่อน ทว่าสภาพ Arsenal ณตอนนี้พลิกผันอย่างน่าเหลือเชื่อครับ คือด้วยฟอร์มและสถานการณ์ปัจจุบันหากพวกเขายังไม่เจอจุดเปลี่ยนสำคัญในเร็ววันช่วงเวลาที่เหลือปืนอาจต้องเจอกับปัญหาใหญ่และกลายเป็นทีมครึ่งล่างของตารางคะแนนไปโดยปริยาย ซึ่งไม่กี่วันก่อนบริษัทรับพนันถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษเปิดราคาให้ทีมของมิเกล อาร์เตต้ากลายเป็นเต็ง 8 ที่จะหล่นลงไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้าโดยอัตราแทง 1 จ่าย 20 โอเคด้วยชื่อชั้นและปัจจัยความเป็นไปได้หลายคนอาจมองว่านี่เป็นทริคล่อแมลงเม่าของบริษัทพนัน แต่อีกมุมหนึ่งการที่ Arsenal จะถูก list ไว้ในกลุ่มทีมเต็งตกชั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเห็นกันง่ายๆครับ จุดนี้เรย์พาเลอร์หนึ่งในตำนานชุดแชมป์ไร้พ่ายกล่าวไว้อย่างน่าสนใจว่าหากเลสเตอร์เคยคว้าแชมป์ลีกโดยอัตรา 5,000 ต่อ 1 มาแล้วดังนั้นโอกาสตกชั้นของ Arsenal ก็เป็นไปได้เช่นกัน และล่าสุดกับการตอกย้ำสถานะเดอะกันเนอร์ได้เห็นภาพชัดเจนจากแซม อัลลาไดซ์กุนซือของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนรองบ๊วยแห่งศึกพรีเมียร์ลีก ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการพาทีมหนีตกชั้นบิ๊กแซมตอบนักข่าวถึงคำถามที่ว่าเวลานี้ Arsenal กลายเป็นคู่แข่งหนีตายของพวกเขาโดยตรงแล้วใช่ไหม แม้จะแทงใจเด็กปืนแต่คำตอบของอัลลาไดซ์คือใช่ครับเขาให้เหตุผลว่าใครก็ตามที่หล่นมาอยู่ใน 8 อันดับสุดท้ายนี่จะเป็นพื้นที่ของการดิ้นรนเอาตัวรอด และแน่นอนเมื่อปัจจุบัน Arsenal คือหนึ่งในนั้นพวกเขาจะเป็นคู่แข่งของเรา ผู้คนที่ Arsenal จะพากันสงสัยว่าอะไรทำให้พวกเขาเป็นแบบนี้ ทำไมพวกเขาถึงมาอยู่ที่นี่ ผมรู้ซึ้งดีเลยล่ะว่าความรู้สึกมันเป็นยังไง Arsenal กำลังสูญเสียความเชื่อมั่นและเราจะพยายามเอาชนะพวกเขาให้ได้เมื่อต้องเจอกัน ไม่ว่าจะด้วยจิตวิทยาหรือโยนแรงกดดันใส่ปืนใหญ่ แต่สิ่งที่แซม อัลลาไดซ์กล่าวออกมาสะท้อนภาพได้ชัดเจนว่าเขามอง Arsenal อยู่ในระนาบเดียวกันพร้อมกับส่งสัญญาณถึงลูกทีมว่าไม่มีอะไรต้องยำเกรงทีมจากลอนดอนเหนืออีกแล้ว โดยโปรแกรมระหว่าง Arsenal กับเวสต์บอม พวกเขาจะโคจรมาเจอกันในคืนวันเสาร์ที่ 2 มกราคมที่จะถึงครับ ระหว่างทางทั้งสองทีมต้องผ่านศึกหนักไม่น้อย ฝั่ง Arsenal รอดวล Chelsea และไบรตัน ส่วนเดอะแบ็กกินไปเยือน Liverpool ก่อนจะกลับมาเล่นในบ้านกับลีดส์ ผลการแข่งขันอาจทำให้อันดับเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อ แต่หากวัดด้วยช่องว่างระหว่าง Arsenal และเวสต์บอมที่ 7 แต้มในปัจจุบัน ผลแพ้ชนะในวีคหน้า คงพิสูจน์คำกล่าวของแซม อัลลาไดซ์ว่า Arsenal คือคู่แข่งหนีตายของพวกเขา จะยังมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหน